วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
ในอาทิตย์นี้เนี่ยเราเอาวัตถุมงคลจีนโบราณมาให้ดูมามาให้เช่าเลยนี่ น้ำเต้าหยกขาว
น้ำเต้า
ก็คือจริงๆมันเป็นหยกแต่มันไม่ขาวจั๊วนะ
อาจารย์เหมือนเรืองแสงไหมไม่ มันออกอมเขียวๆเนาะเหมือนจะเรือง
มันก็เป็นอย่างนี้นะเนี่ย
มันก็เป็นอย่างนี้นะ
ของเราไปแล้วลองได้หยกพิษเนี่ย มันจะมีเส้นเลือดในตัวมันเห็นไหม มันจะมีเส้น มันจะมีเส้นอยู่ในตัวมันเห็นไหม อ่าหาให้ชัดๆก็ได้ เห็นไหม
อืมอืมอืม
ถ่ายถ่ายเห็นไหมเราเราเห็นไม่เห็นแล้วบอกนะ เอาเอาเอาที่มันตั้งได้ เห็นไหม เห็นไหม เอาให้เห็นนะ ไกลไปไหมหรือไง เห็นไหมเห็นเป็นเส้นๆไหม เห็นแล้วใช่ไหมอ่า ก็คือหยิบไปได้ทุกเม็ดอ่ะมันจะเป็นเส้นๆอ่ะ เออนี่เห็นชัดนี่ที่ปากมันเห็นชัดอันนี้ เห็นไหม เห็นไหมที่ปากมันอ่ะ อ่า เนี่ยคุณสมบัติของหยกพิษก็คือมันจะมีเส้นวิญญาณ คราวนี้พอกูทำแบบนี้นะต่อไปแม่งไปทองหยกกันใหญ่อ่ะ จริง
และหยกพิษอันนี้ก็คือหยกพิษเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
อันนี้เป็นหยกพิษเหมือนกันปิดไม่ได้ไม่งั้นเดี๋ยวช้าอันนี้เป็นหยกพิษเหมือนกัน แต่เป็นน้ำเต้าน้ำเต้าเนี่ยก็คืออันนี้เป็นหยกที่อยู่ในสุสานเหมือนกัน
อืม
และได้ขึ้นมาที่เหนือสิ่งอื่นใดอันนี้เป็นลูกปัดด้วยนะ ก็คือเป็นร้อยทะลุเนี่ย
อ๋อ
เป็นลูกปัดโบราณที่เป็นหยกพิษเป็นสร้อยของนักพจน์ คนที่ใส่เนี่ยเป็นนักพจน์เลยนะ
ค่ะ
เป็นนักพจน์เต๋ามีชื่อ คนที่ใส่เนี่ย
อืม
แต่บอกไม่ได้นะว่าเป็นใครแต่ถ้ามามาบนไลฟ์กูจะบอกให้เป็นชื่ออะไร
อืม
แต่ไม่บอกผ่านในรายการเดี๋ยวโดนอ้าง ไม่เอาละ
เดี๋ยวโดนโจมตี
เออกูเบื่อคราวนี้แต่ถ้ามาบนไลฟ์กูจะบอกว่าเป็นเป็นของใครชื่ออะไรอารามไหนเลยนะจะบอกให้รายละเอียดให้เลย
อืม
คราวนี้ อันเนี้ย ด้วยความที่เขาเป็นนักพจน์ ที่ เก่งในเรื่องฌาน แล้วเขาก็ใส่จนมรณภาพ แล้วก็ฝัง ฝังลงไปเป็นระยะเวลานานมาก
ค่ะ
แล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็เป็นสร้อยเขาทั้งเส้นที่ใส่อยู่บนคอเขาเนี่ย ก็เลย ได้เรามา เอาง่ายๆคือสรุปได้กูมาแล้วกัน อ่าได้กูมาในกรณีไหนวิธีไหนเรื่องของกูนะได้กูมาแล้วกัน
อืม
แต่ในความเชื่อเต๋าก่อน น้ำเต้าเนี่ยเป็นตัวแทนพลังงานธาตุทอง ใครที่ดิถีธาตุดิน ดิถีธาตุทอง หรือไม่สนดิถีนะที่จริงไม่สนดิถีน้ำเต้าเนี่ยไม่สนดิถี ใส่ได้ทุกคน สรรพคุณของพลังงานธาตุทอง โชคลาภประเทศไทยเป็นธาตุทอง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าใครพกอยู่เรื่องโชคลาภแน่นอน ชัวร์ เห็นผล อ่าแน่นอนเลย เรื่องพลังงานธาตุทองคือการใช้ปากทั้งหมด ถ้าเราเป็นคนที่จะต้องใช้ปากหากิน ก็เห็นก็ก็เหมาะ
อืม
หรือเราต้องอยู่ในรถทำงานเกี่ยวกับโลหะ ทำงานเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามเป็นหมอเป็นนายแพทย์เป็นคนทำงานการบินไทยทำงานนกแอร์ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการบินเกี่ยวกับลมเนี่ย ดีหมด
เสริมสวย
ได้หมดเกี่ยวกับเรื่องความสวยงามพวกนี้ได้หมดคือเป็นพลังงานธาตุทองหมด
อืม ธาตุทอง
หนำซ้ำที่เราเน้นก็คือประเทศไทยเนี่ยโชคลาภคือพลังงานธาตุทอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำเต้าเนี่ยชัวร์ๆเลยคือเน้นไปทางเรื่องโชคลาภกับอำนาจเป็นหลักเลย
ค่ะ
อ่าใครที่สนใจ
กัน
พกไว้เนี่ย ผู้พูดผีมนต์ดำพลังงานด้านมืดไม่เข้าใกล้แล้วกัน
ไม้ปะหยางแปลงพลังงานร้ายให้เป็นดี
อันนั้นคือไม้ที่เป็นมีพลังเทพแต่อันนี้มีน้ำน้ำเต้าเนี่ยมีพลังเทียน
ค่ะ
อ๋อ
จากนักพจน์ที่ใส่อยู่เลย
อืม
อืม
อืม พวกนี้เนี่ยมันจะเห็นผลชัดๆก็คือต้องต้องเป็นลักษณะแบบนี้ ให้นัดส่องไว้แล้วกัน
คุณเนื้อถามมาน้ำเต้า
ดูมากแล้วแสบตา
น้ำเต้าวัดปากน้ำอ่ะ
คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆก็คือวัดปนะก็ทำน้ำเต้าไงเพราะมันดูดดูดซับ
คล้ายๆน้ำเต้าวัดปากน้ำ ค่ะ
แล้วก็การสิ่งชั่วร้ายดีสิ่งชั่วร้ายได้พอน้ำเต้าเนี่ยแขวนได้ทุกคนเลย
ค่ะ
และใครก็แขวนได้พกติดตัวได้ยังไงได้แต่ไว้ไว้สูงๆนะอย่าไปไว้ต่ำเพราะว่าเดี๋ยวกระแทกแล้วแตกเสียดาย
ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้นสองค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ